สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้จะเอาเรื่องราวของการปลูกไม้อวบน้ำและแคคตัสมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นเทคนิคการขยายพันธุ์ฮาโวเทียนะครับอันนี้ผมเรียกว่าการยกยอดนะครับการยกยอดซึ่งหลายๆคนเนี่ยอยากรู้วิธีแต่ว่ายังทำไม่เป็นเดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูนะครับว่าเราจะยกยอดฮาโวเทียเพื่อที่จะทำให้ฮาโวเทียเนี่ยเขาออกยอดเยอะๆเพื่อเราจะได้เก็บไปทำเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปได้อย่างไรเรามาดูนะครับอุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มีต้นฮาโวเทียที่เราจะขยายพันธุ์นี้นะครับแล้วก็เอ็นหรือว่าด้ายนะครับ1เส้นเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการขยายพันธุ์หรือว่าการยกยอดฮาโวเทียทำอย่างไรนี่คือต้นฮาโวเทียนะครับแล้วเราเนี่ยจะทำอย่างไรในการที่เราจะยกยอดนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าฮาโวเทียเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ใบเขาชิดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอามีดเข้าไปตัดใบเขาหรือว่าตัดลำต้นเขาเนี่ยมันทำไม่ได้หรือว่ามันทำได้ยากมากนะครับเราจึงใช้วิธีการยกยอดด้วยการใช้ด้ายอย่างนี้นะครับให้เราเอาด้ายนะครับหรือว่าเอาเอ็นเนี่ยนะครับใส่เข้าไปในชั้นใบแบบนี้นะครับทุกคน ให้เราดูว่าชั้นใบที่ถูกต้องที่เราจะยกเนี่ยนะครับเป็นชั้นใบตรงไหนนะครับให้เรากะให้ถูกนะครับให้เราสอดเข้าไปในชั้นใบเหล่านี้นะครับให้เป็นไปตามจังหวะของใบของเขานะครับ นี่คือชั้นใบที่เราจะใส่เข้าไปนะครับพอเราใส่ในชั้นใบเรียบร้อยแล้วให้เราพยายามนะครับที่จะเอาเส้นด้ายเนี่ยนะครับลงไปให้ลึกที่สุดจนถึง ก้านใบเลยให้ได้นะครับค่อยๆแทรกเข้าไปนะครับใจเย็นๆในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าเราอาจจะถ้าเราใจร้อนอาจจะไปตัดเอาโคนใบหรือว่าอาจจะไปตัดเอาใบเขาให้เขาขาดซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เราได้ต้นที่ไม่สวยนะครับนี่แหละครับเราใส่เข้าไปตรงนี้นะครับให้ลึกที่สุดนะครับแล้วเราก็ค่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยเราต้องค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงค่อยๆดึง ได้นะครับเพื่อตัดเอาก้านใบนี้ออกนะครับค่อยๆดึงนะครับ เอาละถึงเวลาตรงนี้เราจะเห็นว่า เส้นด้ายเนี่ยมันจะตัดเอาเจ้าขั้วของก้านเนี่ยนะครับหลุดแล้วแล้วเราจะดึงออกมานะครับ ปึ๊บนี่นะครับเราจะเห็นนะครับว่ารอยตัดเขาจะตัดอย่างเป็นระเบียบนี่คือการยกยอดนะครับเจ้าฮาโวเทียแล้วในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเอาใบชั้นนี้ออกบ้างนะครับเพื่อจะทำให้ต้นเนี่ยเขาเกิดรากในระบบของตรงนี้ซึ่งเราจะเอาหัวตรงนี้นะครับตรงยอดเนี่ยไปล่อรากนะครับเดี๋ยวตรงข้างตรงท้ายตรงนี้นะครับเขาจะเกิดหน่อขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อหน่อเขาออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเก็บหน่อเขาเพื่อจะเอาไปชำอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดต้นใหม่ขึ้นมานะครับนี่คือลักษณะของการ ลักษณะของการยกยอดนะครับตอนนี้เรามาดูว่าหลังจากที่เรายกยอดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะเอาใบเขาออกอย่างไรนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับอันนี้คือการแกะใบนะครับให้เราเอามีดปลายแหลมนะครับสะกิด นะครับที่จมูกใบแบบนี้ขั้วใบจมูกใบอย่างนี้แล้วก็หันซ้ายหันขวาอย่างนี้ก็จะได้ใบ ตัวนี้แหละที่เราจะเอาไปวางสำหรับการที่เราจะขยายพันธุ์ได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับอย่างนี้นะครับพวกเราสะกิด ด้านนี้สะกิดด้านนี้นะครับแล้วกอดนี้นะครับนี่อีกหนึ่งใบ นะครับเราจะตัดประมาณ 2-3 ใบนะครับดูที่ความสมดุลของต้นนะครับโอเค อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยก็สมดุลแล้วเราก็จะไม่ตัดแล้วเราก็จะเอาแค่นี้พอนะครับถ้าเราตัดออกมันก็จะเล็กเกินไป นะครับ โอเคนะครับเราจะจบตรงนี้สำหรับเจ้าต้นนี้นะครับ ผมขออนุญาตตัดอีกใบดีกว่านะครับเพราะว่า ดูแล้วมันน่าจะใช้อีกใบหนึ่งได้นะครับก็เราก็ค่อยๆตัด อย่างนี้นะครับสะกิดตัดปุ๊บนี่ออกมาอย่างนี้ นะครับแล้วใบตรงนี้เราจะไปวางอีกทีหนึ่ง อันนี้พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทาน้ำยาเร่งรากทิ้งไว้นะครับน้ำยาเร่งรากทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทาให้ดูเลยดีกว่านะครับเพราะทุกคนจะได้เห็นวิธีการทำงานที่ ชัดเจนนะครับ ว่าวิธีการทำของเราเป็นยังไงบ้างนี่คือน้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งรากเนี่ยนะครับ เราจะทาตอนที่แผลยังสดอยู่เท่านั้นนะครับเนี่ยฮะเราก็ คนให้ละลายก่อนนะครับชนิดผงก็มีนะครับหรือชนิดน้ำก็มีนะครับ ชนิดเป็นเจลก็มีพอเราเสร็จตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ทาแผลเลย นะครับแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้ง1อาทิตย์จากนั้นเนี่ยนะครับเราถึงจะเอาไปล่อรากกัน เรียบร้อยนะครับแม้กระทั่งตัวใบตัวนี้ที่เราเอาออกมาเราก็ทาน้ำยาเร่งรากไว้นะครับ ทาน้ำยาเร่งรากไว้อย่างนี้นะครับนี่นะครับ ทาน้ำยาเร่งรากไว้อย่างนี้นะครับทาไว้ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเจ้าตัวฐานตัวนี้ที่เราตัดนะครับฐานตัวนี้นะครับตัวโคนเนี่ยเราก็ต้องแกะเอาชั้นใบออกบ้างนะครับเพื่อให้เขาแตกหน่อได้ง่ายขึ้นทำเหมือนกับที่เราตัดชั้นใบของตัวยอดเลยปาดขั้วแล้วก็เด็ดออกมาสัก 2-3 ใบอย่างที่เราทำนั่นแหละครับเด็ดออกมาได้ 2-3 ใบให้เราสังเกตตัวชั้นใบว่าตัวไหนอยู่ข้างบนแล้วก็จะเด็ดข้างบนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปทีละชั้นทีละชั้นตรงนี้เราไม่ทาน้ำยาเร่งรากนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ออกรากแต่เราต้องการให้ออกต้องการให้การออกหน่อนะครับเพราะดังนั้นเราจะไม่ทาน้ำยาเร่งรากโอเค อันนี้เราจะเอาสัก3ชั้นอ่ะชั้นต่อไปก็น่าจะเป็นชั้นนี้นะโอเคนะครับเราก็จะตัดปึ๊บเข้าไปนะครับตัดปึ๊บใจเย็นๆนะครับค่อยๆตัดนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยก็จะได้อีก3ใบออกมานะครับแล้วที่เหลือที่อยู่ข้างในเนี้ยนะครับ เราก็จะทิ้งไว้อย่าไปโดนน้ำนะครับช่วงเวลานี้ห้ามโดนน้ำห้ามรดน้ำนะครับห้ามโดนความชื้นนะครับเราจะปล่อยไว้แห้งๆเนี่ย1อาทิตย์เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเขาเดี๋ยวเขาก็จะแห้งไปแล้วเราสามารถพอเรารดน้ำต่อไปเนี่ยเขาจะออกหน่อออกมาแทนนะครับนี่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับที่การยกยอดที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันยกยังไง นะครับวันนี้คือการขยายพันธุ์ฮาโวเทียเป็นการขยายพันธุ์ที่สามารถสร้างจำนวน แล้วก็การที่จะขยายไปเพื่อทำให้เขาเติบโตต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับในเรื่องของการปลูกไม้อวบน้ำปลูกแคคตัส เข้าไปดูที่เพจ Ron the Giver Succulent นะครับแล้วผมทิ้ง address ไว้ที่นี่นะครับที่นั่นจะมีคำตอบจะมีวิธีการจะมีผมเองเนี่ยจะเป็นคนอธิบายทั้งหมดในการที่จะพวกเราจะปลูกไม้อวบน้ำและแคคตัสอย่างมีความสุขและถูกวิธีนะครับแล้วเจอกันในเพจนะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนปลูกต้นไม้อย่างมีความสุขนะครับ บ๊ายบายนะครับ ไปละบ๊ายบาย